สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวแชร์ดื่มน้ำน้อยชอบกลั้นปัสสาวะป่วยติดเชื้อต้องแอดมิดด่วนกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังฮือฮาสนั่นถึงภัยเกิดขึ้นใกล้ตัวเมื่อสาวผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวเตือนภัยสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อยและกลั้นปัสสาวะบ่อยในขณะที่ตัวเองนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมเล่าว่าปกติเป็นคนดื่มน้ำน้อยดื่มแต่น้ำหวานเวลาที่ออกไปข้างนอกจะไม่ค่อยกล้าเข้าห้องน้ำสาธารณะก็เลยกลั้นปัสสาวะไว้ทั้งวันทำให้ล่าสุดปัสสาวะน้อยแต่ปวดปัสสาวะบ่อยขึ้นพร้อมกับมีอาการปวดท้องและปวดหลังประมาณ สี่ถึงห้า วันตอนแรกไม่คิดอะไรเพราะเป็นๆหายๆจนกระทั่งทนไม่ไหวเลยไปโรงพยาบาลส่งให้หมอจับแอดมิดทันทีเพราะกรวยไตด้านขวาติดเชื้องานนี้หลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากบางคนก็เล่าประสบการณ์ของตนเองที่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันพร้อมเตือนใครที่กำลังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่รีบปรับเปลี่ยนทันทีถ้าปวดปัสสาวะก็รีบเข้าห้องน้ำไม่ควรกลั้นและควรดื่มน้ำบ่อยๆขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ